สวัสดีนะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะกับคุณครูอรพินนะคะในห้องเรียนครูกิ่งนะคะค่ะ วันนี้นะคุณครูก็มีเนื้อหาความรู้นะคะวิธีการนะคะสร้างเสริมนะคะสุขภาพร่างกายและวิธีการทดสอบนะคะสมรรถภาพร่างกายของเรานะคะว่าเรามีความแข็งแรงมากพอแล้วหรือยังถ้านักเรียนทุกคนนะพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนรู้พร้อมกันเลยไปค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะในเรื่องการสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพ เพื่อสุขภาพของเรานะคะในระดับชั้นป .3 ค่ะนะคะก่อนอื่นเรามาดูนะคะวันนี้นะคะการเรียนรู้ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้เนี่ยจะอยู่ในมาตรฐานนะคะพ 4.1 นะคะเห็นคุณค่าและมีทักษะนะคะในการสร้างเสริมสุขภาพนะคะการดำรงสุขภาพการป้องกันโรคและการสร้างเสริมสมรรถภาพเพื่อสุขภาพค่ะ ค่ะ นะคะคุณครูก็มีคำถามนะคะจุดประกายความคิดนะคะมีภาพนะคะชนิดกีฬาทั้งหมด3ชนิดกีฬามาให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะก็คือในประเภทที่1นะคะ เป็นกีฬาฟุตบอลนะนักเรียนและประเภทที่2นะคะเป็นกีฬายกน้ำหนักนะและประเภทที่3นะคะเป็นกีฬาเปตองนะคะ ค่ะแล้วมาดูในส่วนข้อคำถามนะคะที่คุณครูนำมาตั้งคำถามให้เรียนได้จุดประกายความคิดไปด้วยกันนะคะครูถามนักเรียนนะคะว่านักเรียนคิดว่านะคะนักกีฬาในภาพใดนะคะสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วว่องไวที่สุดเพราะอะไรนะคะนี่หลักการคิดวิเคราะห์ง่ายๆเลยนะคะจากประสบการณ์การรับชมกีฬาของนักเรียนเนี่ยน่าจะสามารถคิดวิเคราะห์ได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วนะคะ ลองคิดนะคะสักนิดนึงนะนักเรียน ค่ะงั้นครูเฉลยเลยแล้วกันนะคะชนิดกีฬานะคะที่มีการเคลื่อนที่นะคะได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนั่นก็คือกีฬาฟุตบอลนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานะคะหรือเรานะคะเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องนะคะมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะของเรานะคะในทุกๆช่วงระยะอายุของเรานะคะ จึงมีเนื้อหาการเรียนรู้นะคะที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้พร้อมกันในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหาต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้นะก็มาดูนะคะว่าแผนผังการเรียนรู้นะในเนื้อหาและวิชาของวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะคะ องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะคะ การทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพและสุดท้ายนะคะวิธีการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะคะหนึ่งนะคะเรามาดูนะคะสมรรถภาพทางกายนะคะความหมายนั้นนะคะคืออะไรนะคะสมรรถภาพทางกายนะคะหมายถึงนะความสามารถนะคะสภาพความสามารถและความสามารถ ความพร้อมนะในการออกกำลังกายนะการออกแรงนะปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆได้โดยไม่เหนื่อยง่ายและทำได้นานตามความต้องการนะคะ คนที่มีร่างกายที่แข็งแรงนะก็จะสามารถทำกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานนะคะไม่เหนื่อยง่ายนะคะกว่าคนที่มีสมรรถภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทราบความหมายแล้วเราก็ต้องเริ่มพิจารณาวิเคราะห์ตัวเองได้แล้วนะคะว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีสมรรถภาพทางร่างกายที่แข็งแรงหรือเปล่านะคะทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าองค์ประกอบนะของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนั้นนะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะองค์ประกอบของร่างกายนะคะก็หมายถึงนะสัดส่วนนะคะปริมาณไขมันในร่างกายนะคะกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมันนะคะโดยการวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันนะเราจะทราบนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความสมดุลมีความเขาเรียกว่าสมส่วนไหมนะคะระหว่างปริมาณไขมันกับปริมาณกล้ามเนื้อนะคะหรือส่วนต่างๆในร่างกายของเรานะคะเพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ดูได้จาก รูปร่างหรือรูปทรงนะภายนอกได้ จึงต้องทำการวัดดูนะเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายของเราบางคนนะแน่นอนถ้าเห็นตัวอ้วนใหญ่ๆก็แน่นอนแล้วนะคะว่าต้องมีไขมันเนี่ยที่มากกว่าปริมาณกล้ามเนื้อในร่างกายแน่นอนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะทำการวัดดูอย่างไรก็จะต้องมีเครื่องมือนะคะมีวิธีการเข้ามาวัดนะคะนักเรียนอาจจะได้เรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นนะหรือมากกว่านี้นะคะแต่ถ้าเราสังเกตง่ายๆนะคะนักเรียนถ้าคุณพ่อแม่ใครเนี่ยเราเคยได้เดินทางเข้าไปในโรงพยาบาลหรือว่าไปศูนย์ส่งเสริมสุขภาพที่ไหนก็ตามแต่นะคะนักเรียนอาจจะได้เห็นนะคะว่าเขาจะมีเครื่องนะคะคล้ายๆเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะแต่พอเราขึ้นไปชั่งปั๊บเนี่ยมันก็จะแสดงค่าเปอร์เซ็นต์ไขมันให้เราได้รู้ด้วยนะคะนี่คือความทันสมัยนะคะสามารถตรวจเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายได้ง่ายทีนี้เรามาดูนะคะองค์ประกอบนะของสมรรถภาพทางกายในแต่ละด้านที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะในวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด4ด้านนะคะในด้านที่1นะคะเป็นเรื่องของความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะคะมีกระบวนการในการทดสอบดูไม่ยากนะคะนักเรียนก็คือดูความอดทนของการทำงานของปอดนะคะและการทำงานของหัวใจของเรานั่นเองเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้กันนะคะต่อมาเป็นเรื่องของความอ่อนตัวนะคะหมายถึงอะไรนะคะความสามารถในการเคลื่อนไหวนะคะกล้ามเนื้อให้มีความยืดหยุ่นนะคะเพื่อปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานด้วยท่าทางต่างๆได้อย่างกลมกลืนนะคะนักเรียนเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เรียนรู้กัน ในวันนี้เช่นเคยนะคะ ต่อมานะคะความอดทนของกล้ามเนื้อนะคะหมายถึงอะไรคะ ความสามารถของกล้ามเนื้อที่ประกอบนะคะกิจกรรมซ้ำๆได้เป็นเวลานานๆนั่นแหละค่ะนักเรียนก็จะได้รู้แล้วว่านักเรียนเนี่ยมีความอดทนของกล้ามเนื้อหรือไม่ นะคะทีนี้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะความอดทนกับความแข็งแรงเนี่ยก็จะถูกรวมอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันจะมีวิธีการวัดนะคะที่คล้ายคลึงกันนะคะสามารถดูได้เลยนะคะว่าเรามีความอดทนและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ย
อยู่ในระดับไหนนะคะในช่วงอายุและวัยของเราแล้วก็ในเพศของเราเนี่ยวันนี้ครูก็จะมีเกณฑ์มาให้นักเรียนได้เปรียบเทียบนะเป็นกิจกรรมเล็กๆด้วยนะให้นักเรียนเรียนรู้อย่างสนุกสนานไปพร้อมๆกันนะนักเรียน
ค่ะนักเรียนคะความปลอดภัยนะคะครูฝากไว้นะนิดนึงนะคะก่อนที่นักเรียนจะทำกิจกรรมการทดสอบนะสมรรถภาพร่างกายนะคะนักเรียนควรจะมีการอบอุ่นร่างกายก่อนนะคะก็คือการ warm up นั่นเองนะคะด้วยการยืดเหยียดนะคะหรือยืดหยุ่นกล้ามเนื้อนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะร่างกายของเราเนี่ยนะคะให้มีความพร้อมมากนะคะกับกิจกรรมที่เรากำลังจะทำนะคะและเป็นการป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นนะคะกับร่างกายของเราด้วยนะคะนักเรียน
การทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะนักเรียนนะคะการทดสอบสมรรถภาพทางกายเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติเพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์นะคะหรือข้อบกพร่องของร่างกายในการทำกิจกรรมหรือการทำงานต่างๆนะคะมีดังนี้นะคะ1นะคะการเดินการวิ่งนะคะเป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ2นั่งงอตัวไปข้างหน้านะคะ นะคะทีนี้3นะคะลุกนั่งหรือซิทอัพนั่นเองนะโอ้ วันนี้ครูมี การนะทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพมาให้นักเรียนได้นะคะดูทั้งหมด3วิธีนะคะมีการเดินวิ่งนะนั่งงอตัวไปข้างหน้าและสุดท้ายนะคะลุกนั่งนะคะและก็จะมีกิจกรรมด้วยนะคะที่ครูจะมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยสามารถทำการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนได้อย่างง่ายๆที่บ้านของนักเรียนเองนี่นะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน
ค่ะนะฮะเราก็มาเข้าสู่นะฮะการทดสอบสมรรถภาพทางกายในด้านที่1นะฮะก็คือการเดินนะคะการวิ่งนะคะ วิธีการปฏิบัตินะนักเรียนให้เดินหรือวิ่งรอบสนามนะคะหรือพื้นที่ราบเรียบนะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะโดยกำหนดระยะทางนะคะ
1,200 เมตร
1,200 นะคะอุปกรณ์ก็คือมีนาฬิกานะคะแล้วก็มีสถานที่นะคะเพื่อเป็นการวัดหรือทดสอบความอดทนของระบบหายใจและไหลเวียนเลือดนะคะหรือระบบไหลเวียนโลหิตนะคะนักเรียนการทดสอบนะคะด้านที่2นะคะก็คือการนั่งงอตัวไปข้างหน้านะคะวิธีการปฏิบัตินะคะให้นักเรียนเนี่ยนั่งเหยียดขาทั้งสองข้างนะคะให้เข่าเหยียดตรงนะคะนักเรียนก้มตัวเหยียดแขนนะให้มือทั้งสองนะคะเลยฝ่าเท้าออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะทำการทดสอบ2ครั้งนะคะเลือกครั้งที่ดีที่สุดนะคะเพียง1ครั้งนะคะแล้วทำการบันทึกผลนะคะการทดสอบนี้เพื่อเป็นการวัดหรือทดสอบความอ่อนตัวของร่างกายของนักเรียนนะคะนักเรียน
ต่อมานะคะก็จะเป็นการทดสอบนะการลุกนั่งนะคะหรือซิทอัพนั่นเองนะนักเรียนลองดูภาพประกอบก่อนนะคะทีนี้มาดูวิธีการปฏิบัตินะให้นักเรียนเนี่ยนะคะนอนหงายนะคะแล้วก็ตั้งเข่าขึ้นนะคะเข่าทั้งสองขึ้นนะคะนำแขนทั้งสองเนี่ยไว้บริเวณหน้าอกนะคะในลักษณะนะคะไขว้มือแล้วเอามือเนี่ยวางไว้บนไหล่นะคะด้านตรงข้ามนะคะ โดยนะคะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่เนาะมีคู่เนี่ยจับเท้าทั้งสองข้างไว้ให้นักเรียนด้วยนะคะเมื่อได้ยินสัญญาณเตรียมหรือเริ่มนะคะให้ลุกขึ้นนะคะ โดยแขนอยู่ที่หน้าอกตลอดเวลา การลุกนั่งนะคะจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อนะคะข้อศอกแตะบริเวณต้นขานะคะจากนั้นนะนักเรียนกลับสู่ท่าเริ่มโดยให้หลังเนี่ยส่วนล่างเนี่ยสัมผัสกับเบาะทำให้มากที่สุดในเวลา1นาทีนะคะสามารถทำแล้วพักไปด้วยได้นะคะจะพักในท่านอนหรือนั่งก็ได้นะแต่ทำให้ครบในเวลา1นาทีนะคะแล้วก็นับจำนวนครั้งนะคะ นะคะการทดสอบนี้นะเป็นการวัดเพื่อทดสอบความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อที่ครูบอกนี้นะทำในท่านี้นักเรียนจะทำการวัดทดสอบกล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วก็อาจจะมีกล้ามเนื้อต้นขาเข้ามาร่วมด้วยนะคะนักเรียน นะคะทีนี้เราจะดูนะคะว่า ใน1นาทีเนี่ยเราจะนับจำนวนครั้งได้ยังไงนี่นะคะมีเกณฑ์การประเมินให้นะคะนักเรียนจะสามารถนับจำนวนครั้งได้ก็ต่อเมื่อนะคะข้อศอกของเรียนมาแตะที่บริเวณต้นขาค่ะคุณครูมีคลิปนะคะ การปฏิบัติที่ถูกต้องให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะ
สอบลุกนั่งเมื่อสักครู่นี้ครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะที่คุณครูเนี่ยได้ปฏิบัตินะให้นักเรียนมาได้ชมนะคะรับชมพร้อมกันนะคะ ดูนะคะขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ เริ่มต้นนะจากการนะคะนั่งยืดเท้านะคะไปด้านหน้านะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ตั้งเข่านะคะดึงขาเข้ามานะคะตั้งเข่าขึ้นนะคะในลักษณะ ทำมุมนะคะสักเล็กน้อยตามภาพเลยนะคะแล้วนักเรียนก็มือประสานกันไว้นะคะที่บริเวณหน้าอกนะให้มือทั้งสองข้างนั้นจับอยู่ที่บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะค่ะทีนี้ถ้าเรียนพร้อมแล้วนะคะนักเรียนก็เข้าสู่ท่าเตรียมนักเรียนก็เอนหลังนะคะลงไปชิดกับเบาะนะคะหรือพื้นนะคะถ้าเรียนพร้อมนะคะได้ยินสัญญาณเริ่มนะคะจากคู่ของเรานักเรียนก็ยกตัวขึ้นมานะคะให้ข้อศอกเนี่ยมาแตะที่บริเวณต้นขาหรือหัวเข่าของเราถือว่าเป็นการทำนะคะสมบูรณ์นับ1ครั้งนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะภายใน1นาทีนะคะนักเรียนนับจำนวนครั้งนะคะข้อศอกแตะที่บริเวณต้นขาหรือเข่านะคะได้จำนวนครั้งเท่าไหร่ก็ถ้าครบ1นาทีก็ทำการบันทึกผลเมื่อเราทำการทดสอบนะคะครบจำนวน1นาทีแล้วได้จำนวนครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนมาดูนะคะ เกณฑ์การประเมินนะคะมีตารางเปรียบเทียบให้นักเรียนได้ดูนะคะวันนี้แบ่งออกมานะคะเป็นทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะให้นักเรียนดูเลยนะคะเปรียบเทียบช่วงอายุนะคะเพศ แล้วก็นำจำนวนครั้งที่ได้มาเปรียบเทียบตามตารางนะคะ ที่คุณครูแสดงให้เห็นบนหน้าจอนี้นะคะแล้วก็บันทึกผลของนักเรียนลงไปได้เลย ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะคะการทดสอบนะคะลุกนั่ง ค่ะสุดท้ายนะคะนักเรียน วิธีการนะคะสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายของเราเพื่อสุขภาพนะคะก็มีวิธีการดูแลนะคะทั้งหมด3วิธีนะคะดังนี้นะคะเป็นวิธีการดูแลทั้งด้านร่างกายและจิตใจด้วยนะคะในด้านที่1นะคะเป็น นะคะการออกกำลังกายนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะและในด้านที่2นะคะก็คือเราต้องมีการพักผ่อนนะคะ ที่เพียงพอนะคะ และในด้านสุดท้ายนะคะการทำกิจกรรมนันทนาการนะคะนี่ในด้านนี้นะเป็นการดูแลทางด้านจิตใจให้กับตัวเรานะคะทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบนะเรียนทำให้ครบนะทั้ง3อย่างนี้นะคะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมีสมรรถภาพทางกายนะคะแล้วก็มีความสมบูรณ์ในทางด้านร่างกายนะคะ มากพอแล้วนะคะนักเรียนค่ะต่อไปนะคะเราก็ไปดูเลยนะคะในกิจกรรมท้ายบทเรียนเราก็มาเข้าสู่กิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะคะวันนี้คุณครูก็มีใบงานมอบหมายนะคะให้กับนักเรียนนะคะได้ทำคุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ คัดลงในสมุดของเรียนเลยนะคะคือทำลงในสมุดเลยนะคะทั้งตัวแบบบันทึกการทดสอบนะคะการลุกนั่งนะคะแล้วก็การตอบคำถามนะพัฒนากระบวนการคิดทั้ง2ข้อที่คุณครูมอบหมายไปในวันนี้ค่ะนักเรียนฝึกทำนะคะฝึกคิดและฝึกวิเคราะห์นะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่นะคะนักเรียนในการเรียนครั้งหน้านะคะขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยนะคะ ปราศจากโรคโควิด -19 นะคะแล้วพบกันในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน